Skin มีกรอบด้วยว่ะ ดี อาร์ เอ็กซ์ เจโด จินกับใคร เราเจอจินกับใคร จินกับลักซ์ ใช่ป่ะหรือว่าละอ๋อ ให้เดาเป็นจินกับแอนนี่แล้วกัน เดาเฉยๆแต่ลักซ์จะกลางก็มันเอาบาเรียมา
Welcome to Summoner's Rift. Thirty seconds until minions spawn.
เฮ้ย ไปด้วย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 
If at first you do not succeed, please tell me what it is like. Couldn't hear you over this dragon.
เต้นหน่อยเต้นหน่อย <laughs> วู้ฮู้ วู้ฮู้ อันนี้หนุ่มแปลกแยก
Minions have spawned.
นี่คือคนแปลกแยก นี่คือพวกเรา นี่คือคนแปลกแยก นี่คือพวกเรา <laughs> นี่คือคนแปลกแยก อันนี้ด้วย และนี่คือพวกเรา ไปละเจ้ ชื่อมองนะเจ้
First blood.
เฮ้ย พี่เขาไม่อ่อนโยนกับสิ่งใดๆในโลกนี้ทั้งสิ้น โดยเฉพาะจุดซ่อนเร้น จุดซ่อนเร้นคืออะไร จุดซ่อนเร้นก็คือไม่ให้เห็นระยะการโจมตีไง จุดซ่อนเร้น
An enemy has been slain.
ตุ้ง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 
You would find your mark eventually.
ไปด้วย เฮ้ย อ้าว อยากหลอยใช่ไหม อยากหลอยใช่ไหม
An enemy has been slain.
เป็นโรคอะไรแม่คนอื่นกลับเป็นอะไร อีกทีเดียว อ้าว มาสิ อ้าว
Face the crowd.
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ เราไม่ได้ว่ะ เราไม่ได้ว่ะ มึงอยากหลอย รอพี่ก่อนไอ้น้อง รอเลือดพี่ฟื้นคืนก่อน <laughs>
An enemy has been slain.
You will learn what beauty truly is.
An enemy has been slain.
Now that is what I want to see.
ตุ้ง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  นี่ไง จินนี่มันทรงมันดีเว้ย ตุ้ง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  ตุ้ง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  อะตุ้ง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  ไป เจอกัน ตุ้ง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 
Killing spree.
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง <laughs> รู้สึกว่าไอคนนี้ก็ยืนกลางให้เราแบบเราไม่ต้องพยายามเล่นอะไรแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเราจะเอาคลิป Kog'Maw ไปด้วย เรามันเดือดดานว่ะ เราที่มัน Review Skin เดียวไม่พอว่ะ
Rampage.
normal ไม่นับอีกแล้ว นับไปด้วยเถอะ นะไหว้ล่ะไม่ได้ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาแบบว่า Style การเล่นเนี่ย ก็มา เมื่อกี้ยิงติดอ้าวไอ้นี่ไม่กลับ โดนละ
Shut down.
โดนหล่อยนะโดนหล่อยนะ
You have slain an enemy. Double kill.
ตุ้ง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 อย่าหาเรื่องพวกพี่ จงจำไว้ เห็นคู่หูนี้เมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวเลย อ่ะสิบยี่สิบอ่ะสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบอ่ะสามสิบสี่สิบผมมี Hipztoey ผมมีแซลมอนผมมีไดมอนด์ผมมีพโยวอลสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบมันโคตรดีมทีมมันโคตรดีมทีมดีมทีมดุงดุยดีมทีมดุงดุย ปองปิงปองปิงปองปองปองปิงปองไปแล้ว โอ้ยเจ็บ ฉันเจ็บ ทุกการกระทำ วายโดนหลอก ทำให้เธอเสียใจ ยืนเลนได้นานขึ้น มี damage ขึ้นมา ไป เรา ออกของได้สเปซสปะมาก แต่ ว่าเดี๋ยวเราจะออกกุนซูก่อนแล้วกันนะครับ
An ally has been slain.
เฮ้ย เฮ้ยนันนาฟิลีเรา มันหิว หิว หิวจัด
Unstoppable.
มันก็ตายในป้อมนั่นแหละ
Shut down.
หิวจังวะ ก็คือแบบแลกคิวไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ ตุ้ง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  ทำไมวะทำไมมัน ชอบไปนี่จัง โอ้โห แม่งไอ้นี่โคตรนาน ให้มันเสียเลือดให้มันเสียเลือด
Ally has been slain.
ตุ้ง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  จะให้โชว์เหรอจะให้โชว์เหรอ โชว์ไม่ได้ดิ โชว์ไม่ได้ดิ โชว์เมเกอร์ป่ะ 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 มันตายแล้วเนี่ยไอจินเนี่ย
Shut down.
<laughs> ไหวไหมทันไหม บูม
You have slain an enemy.
ตุ้ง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  ไม่เล่น Free Fire อ่ะ มันต้องเล่น Free Fire อ่ะ ฮะผมเล่นจ่ายตังไฟอ่ะ มันชิลจัดว่ะ มัน normal มัน <laughs> normal มันเล่นไม่คิดอะไรอ่ะ
An enemy has been slain.
ถมโถมไป normal <laughs> ถมโถม มันไม่ต้องเสียแต้มไม่ได้อะไรทั้งสิ้นโถมโถมโถมแล้วโถมอีกโถมแล้วโถมอีก แล้วก็เอาไอ้ step การโถมนั้นอะไปเล่นใน ไปเล่นใน rank เออ ตุ้ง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 
You have slain an enemy.
สวย
An enemy has been slain.
สวยครับ เล่นไม่คิดอะไรก็เดินเข้าน้ำพุฝั่งนู้นใช่เพราะว่า แม่ครับ ผู้หิวข้าว
An ally has been slain.
เราไม่มีมานาแต่เรามีมานี ฉันเดินไวแล้วจ้าฉันเดินไวแล้วจ้า เป็น Kog'Maw ที่เดินไวจ้า
An enemy has been slain.
ถอยก่อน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  ไม่มีมานาทำอะไรไม่ได้เลย ได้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 ใครลงมา เนี่ยอยู่ใกล้ป้อมแล้วอยู่ฝั่งป้อมแล้วไม่มี เรารอดชีวิต เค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  ในป้อมในป้อมในป้อม สวย อุ้ย
Killing spree.
เอามัน ขอ assist เอา
Turret plate will fall.
เซ
Killing spree.
ว่าไงพี่ เสียงมันดังเหรอ มันมีที่แบบว่าเอียปัก หมาปะ
Your team has destroyed a turret.
ซื้อให้หมาซะหน่อย ซื้อให้หมาซะหน่อยดีไหมวะ แต่มันก็ไม่ยอมใช้อยู่ดีอะ เอ่อ อุ้ย ซื้อได้ทั้งคู่เลย สวย Here we go ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ ดตุ๊
An enemy has been slain.
ดตุ๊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 ด
An enemy has been slain. Rampage. Your team has destroyed a turret.
หายไปแล้วอ่ะ มัน มันเหมือนมันจะไปฟาร์มอะไรสักอย่างหรือเปล่า อยู่ใน ป่านั่นแหละ ไม่ได้กลับบ้านหรอก นั่นแหละ นั่นแหละ กระทืบมัน กระทืบมัน หลอยมัน
Unstoppable.
Unstoppable
Killing spree.
พี่โหดกันจังเลยอะครับ เอ้า
Enemy has been slain.
อ้าวแล้วเราเดินมาทางไหนวะเนี่ย
Rampage.
เราเดินผ่านป้อมมาเลยเมื่อกี้เนี้ย
Rampage.
<laughs> เดินมาได้ไงวะมันมีมินเนี่ยนมาพร้อมเราด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราเลยเดินมาได้
Team has destroyed a turret.
งงเลยกรู ไป อืมใช่แล้วอันนี้ดีกว่า ตีโป๊ะเรียบร้อยตายตายตายไหมตายไหมตายไหมเออสตันไปหนึ่งทีซีซีไปหนึ่งครั้งซีซีไปหนึ่งหนและเขาคือผู้ที่ไม่ยอมมาเต้นเมื่อตอน เริ่มเกมไงล่ะครับสภาพของเขาก็เลยตกไปอยู่แบบแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเขามา เต้นกับเราซะมันก็จะ คือมันได้รับพรอ่ะเออได้รับ buff อะไรเงี้ยนะครับ
Unstoppable.
ว่าแต่ว่าเพื่อนเราไปเอา buff อะไรมาไอ้นี่เหรอ นึกนึกชื่อไม่ออกดิเพอร์ลเหรอ
Unstoppable.
อืมแอนนี่ตันทั้งวงเลยนะเนี่ย ไปล่ะ
Has destroyed a turret. Shut down. An enemy has been slain.
เสียฮิวเสียฮิว
Dominating. An enemy has been slain.
สวย ตี ตีหมีสวยครับ
Double kill. Your team has destroyed a turret.
ตุ้ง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 อืมเราอยู่ได้เราตีกันออโต้แล้วก็ชนะแล้ว เด้เด้เด้หลอยปะหลอยปะหลอยปะ <laughs> โอ้ยเยอะจังวะ หน่อยหนีนะหนีนะเดี๋ยวสร้างทางไว้ให้ ไปละ อันนี้ยืนหลอยไม่ได้แล้วปะ
Has destroyed a turret.
เก่งมากเพื่อนกูไปก่อนละ
An enemy has been slain.
เก่งก็เก่งเลยเอาเลยเอาเลย pentakill เลย pentakill penta โอ้ไม่ได้แล้ววะ แลกกันไปแล้วอะ ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่
Dominating.
Dominating เอาพี่จบพี่จบเกมให้ผมหน่อยพี่จบเกมให้ผมหน่อยพี่ผมให้พี่ออกคลิป เอาผมให้พี่ออกคลิปพี่จบเกมให้ผมหน่อย <laughs> แทะ แทะบ้านแทะบ้าน เราส่วนเราแทะเลส เฮ้ย ไปดูซิไปดูซิไปดูซิดูฮะดูฮะจังหวะนี้ครับและเป็นควินที่ชัตดาวไปได้ครับ รอดูอะไรเนี่ย นึกว่าจะมีปาฏิหาริย์ไงนึกว่าจะแบบว่าอ๋อฉันอยู่ตรงนี้ได้นะฉัน ฉันยังไม่ตายแน่นอนนี่ปาฏิหาริย์ของเทร ปาฏิหาริย์ของเทร ปาฏิหาริย์ของเทรเอามันเออ อ้าวเราก็ยิงได้ด้วยว่าเราไม่ยิงวะ เรารู้สึกว่าเราชอบไง
Down.
อุ้ยตายแล้วล่ะ ฉันตายแล้วแน่ๆล่ะเฮ้ยไม่ตายเซฟ สวยจัด
Has destroyed a turret.
อุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไม ถอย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 กันถอยกัน เฮ้ย
Legendary.
ก็คือไม่เอาอะไรแล้วนั่นเองฝั่งนู้น
Double kill.
ลีซิน สวย
Blood.
เอาดิ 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 เอาดิ
Enemy has been slain.
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
Legendary.
ไปละจ้าไปละจ้า อาเดนอาเดนอาเดนเซนเซอร์อาเดนเซนเซอร์
Your team has destroyed a turret.
อาเดนเซนเซอร์อาเดนเซนเซอร์ ไปซะจบจบ
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
สวยงามจัดจัด
An ally has been slain. An enemy has been slain.
สวยงามจัดจัด
Legendary.
สวยงามสุดๆขอโทษนะที่ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่ามันไม่มีมานาวะ มันไม่รู้จะไปช่วยยิงยังไงมันไม่มีเพิ่มระยะยิงอ่ะ
Has been slain. An ally has been slain.
เฮ้ยได้ ลุยเลยลุยเลยเอาเอาไม่ต้อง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 
An ally has been slain.
ขอโทษขอโทษมองเห็นไซออนเป็นในนี่อาร์ท็อก มองไซออนเป็นอาร์ท็อกขอโทษ
Team has destroyed a turret.
ไปมองยังไงให้มันเป็นอาถอกวะ เอ่อ ตอนนี้อยาก อยากอันเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกัน ทีเดียว ฝั่งนู้นมีใครออกเลย เลือดเหรอ เลือดเนี่ยต้านเราไม่อยู่แล้ว เรายิงเลือด เลือดเจ็บ เอ่อ ก็ยิงแรงไปเลยก็ได้นะ ผมว่าแรงไปเลยก็ได้ ผมว่าดูดเลือด สวยเลย สวยเลย
An enemy has been slain.
เฮ้ย เฮ้ย ชนะ ชนะแล้ว ปืด สวยจัด
Has been slain.
สวยจัดแบบว่าอ้าวหายไปแล้ว
Ally has been slain. Enemy has been slain. Legendary. Your team has destroyed a turret.
สวยงามครับ
Double kill.
We are the winner พอพวกเราไม่ใช่ฟีฟ่า วู้
Victory!
โหยิงแบบสองเกมนี้เราเก็บกดว่ะ